สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชม ห้องเช่าครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ที่แปลงนี้แปลงเล็กครับเนื้อที่ สี่สิบ ตารางวา มีห้องเช่าอยู่ ห้า ห้องด้วยกันครับ แปลงนี้ขายที่ หนึ่งล้านหกแสน ห้องเช่าตอนนี้ครับมีลูกค้าอยู่เต็มครับ ราคาเช่าอยู่ที่ สองพัน บาทต่อเดือน มีแอร์ทุกห้องครับ มีแอร์ทุกห้อง ที่ตรงนี้จะอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรี ห้องพักห้องเช่า ห้า ห้องครับ พร้อม ลูกค้าเช่าเต็มครับ ห้องเช่า ห้า ห้องตรงนี้ครับ ธนาคารเคยประเมินไว้ที่ หนึ่งล้านแปดแสน ครับ ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ ประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรที่ท่านทำอยู่ก็ขอให้ราบรื่นตลอดมีลูกค้ามาสนับสนุนมาอุดหนุนกิจการของท่านอย่างต่อเนื่องอย่างล้นหลามร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ